สวัสดีครับ ผมน๊อตนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง North Siridach ครับผม ช่องนี้เป็นช่องที่จะมีสาระไม่มีสาระมากมาย กูจะพูดทำไม ช่องนี้นะครับเป็นช่องทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมที่จะมีคอนเทนต์มากมายนะครับที่จะออกมาในอนาคต ซึ่งตอนเนี้ยมันอาจจะออกมาแบบ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมันก็ออกมาเรื่อยๆเองแหละพอยต์ของคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกว่าผม จะบอกว่าอะไรดีวะ คลิปนี้นะครับผมก็ออกมาแนะนำตัวนะครับอย่างเป็นทางการ เนื่องจากว่ามันครบหนึ่งร้อย sub เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยคิดว่าผมจะทำให้มันเป็นทิศทางเดียวกัน ช่องนี้ผมเลยต้องบอกกันว่าช่องนี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อทำคอนเทนต์ ใช่ถูกต้องผมสร้างขึ้นมาเพื่อทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะมีคนดูมากหรือคนดูน้อย แต่ผมก็จะทำต่อมานะครับผม ถ้า ยอด sub ในช่องผม มันถึง หนึ่งพัน sub เมื่อไหร่เว้ย จำคำผมไว้ให้ดี ผมจะโกนหัวแล้วไปเต้นกลางถนน What? What the fuck? ใช่ นั่นเลย หลังจากที่ผมได้คิดมาว่าใน สี่ เดือนเนี่ยที่ผมทำ YouTube มาเนี่ย หรือมันอาจจะเลยหรือมันอาจจะมากกว่านั้น หนึ่งร้อย sub แรกใน สี่ เดือน ผมเลยคิดว่าถ้ามันจะครบพันได้เนี่ย สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง เอาว่าถ้ามันครบพัน sub เมื่อไหร่ก็จะโกนหัวแล้วไปเต้นกลางถนน นั่นแหละครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ จะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน รอดูวะ รอดูวะ ว่ารอดูดีกว่า สนุกเชื่อกู บ๊ายบาย เจอกัน